คุณผู้ชมครับ วันนี้วันดี ONEE เข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วนะครับ
ใช่
คุณผู้ชมผ่านมาประมาณ สี่สิบสาม นาทีโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
หุ้น ONEE เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ต้องบอกเลยนะครับว่าได้รับความสนใจจากบรรดานักลงทุนเป็นอย่างมากนะครับ
อืม ค่ะ
บรรยากาศสดๆ ล่าสุดที่ผ่านมาจากเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เป็นยังไงกันบ้าง ติดตามรายงานสดเพิ่มเติมจากพี่คิงพีรวัตรครับ
ขอบคุณแชมป์ขอบคุณพี่ลิซ่าคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับเริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับการเข้าเทรดวันแรกของหุ้น ONEE บริษัท เดอะ วัน เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัดมหาชนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ โดยเมื่อตอนช่วงเปิดตลาดเนี่ยราคาอยู่ที่สิบ บาทนะครับก่อนที่เมื่อสักครู่นี้จะมีราคาขยับขึ้นไปแตะที่ราคาสูงสุด สิบบาทห้าสิบ สตางค์และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมลงมาจากเวทีที่เป็นพิธีกรเมื่อสักครู่นี้ส่วนบรรยากาศบนเวทีครับอย่างที่เห็นฮะณขณะนี้เป็นภาพของบรรดาผู้บริหารนะครับมีคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณ ซี อี โอ Group ของบมจ. The One Enterprise คุณระฟ้าดำรงชัยธรรมแล้วก็มีคุณอนนบเสนาสุทธิพันธ์นะครับรวมถึงมีตัวแทนจากทางด้านของเกียรตินาคินภัทรร่วมตอบคำถามสื่อมวลชนครับ ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูบรรยากาศวินาทีที่สำคัญเป็นวินาทีที่ต้องจารึกเอาไว้อีกหนึ่ง ช่วงเวลาสำคัญของ ONEE นะครับ เมื่อตอนช่วงเปิดตลาดในวันนี้ครับผู้บริหารได้ร่วมกันลั่นระฆังและตีฆ้องเพื่อส่งสัญญาณถึงวินาทีที่ยิ่งใหญ่ของบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชนหรือ ONEE
ท่านผู้มีเกียรติครับ และช่วงวินาทีนี้ผมขอนำทุกท่านร่วมนับถอยหลังพร้อมกันสู่การเริ่มต้นเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์วันอีครับ
โดยตัวแทนผู้บริหารสามท่านที่ลั่นระฆังและตีฆ้อง คือคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมประธานกรรมการคุณถกลเกียรติวีรวรรณประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มคุณประดิษฐ์ทีฆกุลกรรมการบริษัทนะครับนอกจากนี้ก็มีสักขีพยานคุณระฟ้าดำรงชัยธรรมประธานเจ้าหน้าที่การตลาดกลุ่มคุณอนนบเสนาสุทธิพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่การเงินกลุ่มคุณอนุวัฒน์ร่วมสุขกรรมการผู้จัดการประธานสายตลาดทุนกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทร รวมทั้งมีดารานักแสดงมาร่วมแสดงความยินดีด้วยบนเวทีนะครับ
เสียงของ
สีหน้าของผู้บริหารทุกท่านนั้น
ฆ้องที่เมื่อสักครู่นี้ดังขึ้นนะครับเป็นสัญญาณที่ดีครับ
ล้วนแล้วแต่ ดีใจและภาคภูมิใจนะครับเพราะว่านี่เป็นสัญญาณบวกครับ
เริ่มต้นการเริ่มเทรดอย่างยิ่งใหญ่ของ
กระแสตอบรับ จากนักลงทุนที่ให้ความสนใจกับหุ้น ONEE
ONEE หรือบริษัท The One Enterprise จำกัด
มีเป็นอย่างมากนะครับ
มหาชนนะครับ ทุกๆท่านครับ
สำหรับ ONEE นั้นอยู่ในกลุ่มธุรกิจบริการและหมวดธุรหมวดธุรกิจสื่อและสิ่งพิมพ์นะครับ
นี่คือสัญญาณเริ่ม
อย่างที่ผมบอกครับว่าราคาของ ONEE เปิดตลาดวันนี้อยู่ที่สิบ บาทก่อนที่ราคานั้นจะวิ่งอยู่ในแดนบวกนะครับขึ้นไปแตะราคาสูงสุดจนถึงตอนนี้อยู่ที่ สิบบาทห้าสิบ สตางค์ ก่อนที่จะมีการปรับย่อลงมาเล็กน้อยแต่ยังยืนได้ในแดนบวกเป็นสีเขียวนะครับ ราคา ไอ พี โอ ของ ONEE อยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ สำหรับ ONEE ครับเราเป็นผู้นำด้านการผลิตและสร้างสรรค์คอนเทนต์คุณภาพด้วยโมเดลธุรกิจแบบครบวงจรครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำภายใต้การบริหารงานของทีมผู้บริหารมืออาชีพที่คร่ำวอดในวงการบันเทิงมายาวนานกว่า สามสิบ ปี มีประสบการณ์มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับและเรายังมีช่องทางการเผยแพร่คอนเทนต์ที่ครอบคลุมทั้งออฟไลน์และออนไลน์ รวมทั้งการระดมทุนในครั้งนี้เรามีแผนที่จะลงทุนพัฒนาศักยภาพ เพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขัน ในการให้บริการคอนเทนต์ที่มีคุณภาพกับผู้ชมทุกกลุ่ม ทุกเพศทุกวัยครอบคลุมความหลากหลาย
อีกสักครู่นะครับ เราจะรับสัญญาณสดจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ทุกๆท่านครับ
และเราจะร่วมกันลุ้น
เราพร้อมแล้วนะครับ ที่อยากจะชวนทุกคนมาร่วมเดินทางและเติบโตไปกับเส้นทางนี้
ร่วมกันนับ
อาณาจักร ONEE บริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชน ร่วมเดินทางและเติบโตไปด้วยกันแบบมั่นคงและยั่งยืนนะครับ ซึ่งราคาหุ้นล่าสุดนะครับของ ONEE นะฮะ ตอนนี้ราคาเมื่อตอนช่วง สิบโมงสี่สิบห้า นาทีบวกขึ้นมา สิบหกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกต่อขึ้นไปอีก หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์จากราคา ไอ พี โอ แปดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ และตลอดทั้งวันนี้ท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของหุ้น ONEE ได้ผ่านทางหน้าจอช่องวัน สามสิบเอ็ด พีรวัตร อัธนาครายงานสดจากเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
ครับขอบคุณพี่คิงพีรวัตรด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับรายงานสดเมื่อสักครู่ขอขอบคุณ เอ ไอ เอส ห้าจี ด้วยนะฮะนี่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของพวกเรานะครับคุณผู้ชมครับและคุณผู้ชมสามารถร่วมก้าวไปกับพวกเราได้ธุร่กิจบันเทิงของมหาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช ใช่ เติบโตไปด้วยกันกับ The One Enterprise นะคะ แล้วก็วันนี้ฤกษ์งามยามดีเมื่อเช้านี้นะคะ ทางกลุ่มผู้บริหารบมจ. The One Enterprise ก็ได้ร่วมทำพิธีบวงสรวงใหญ่นะคะ ด้วยการนำหุ้น ONEE เข้าซื้อขายตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันแรก เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีค่ะ ที่ผ่านมาคณะผู้บริหารบมจ. The One Enterprise ประกอบด้วยคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมประธานกรรมการ คุณถกลเกียรติวีรวรรณประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม คุณประดิษฐ์ทีฆกุลกรรมการบริษัท คุณระฟ้าดำรงชัยธรรมประธานเจ้าหน้าที่การตลาดกลุ่ม คุณอนนบเสนาสุทธิพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่การเงินกลุ่ม และคุณอนุวัฒน์ร่วมสุขกรรมการผู้จัดการประธานสายตลาดทุนกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรก็ถือฤกษ์ดีนะคะ ประกอบพิธีบวงสรวงและสักการะศาลพระภูมิศาลตายายด้านหน้าอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะเริ่มซื้อขายหุ้น ONEE ในวันนี้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีคนสนใจลงทุนเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ